สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับพื้นกระเบื้องแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้น้ำยาถูพื้นนะครับ ก็จะ ทำให้เวลาเราเดินก็จะเหนียวเหนอะหนะนะครับ แล้วก็จะเป็นรอยนะครับ รอยเท้าที่เราเดินนะครับ ก็จะเป็นรอยแบบนี้ครับ ก็จะมีรอยฝุ่นติดนะครับ เวลาเราเดินนะครับ ก็จะมีเป็นรอยเท้านะครับ ถ้าเดินผ่านไปผ่านมา เพราะว่าพื้นรู้สึกว่าจะเหนียวนะครับ ก็มีวิธีการง่ายๆครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำยาถูพื้นเลยครับ เราก็จะใช้เป็นตัวช่วยเป็นน้ำส้มสายชูนะครับ นี่ครับก็จะเป็นรอยแบบนี้นะครับ ถ้าเราเดินผ่านแล้วก็จะเป็นรอยเท้าเรานะครับ เราใช้น้ำส้มสายชูนะครับประมาณ หยดลงไปนะครับ เทลงไปครับประมาณ สามช้อนโต๊ะหรือสี่ช้อนโต๊ะนี่ครับกับน้ำนะครับ ที่เราจะเอามาถูพื้นนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะมีกลิ่นของน้ำส้มสายชูนะครับ เพราะว่า เราถูไปครับ ก็ประมาณ ห้านาทีถึงสิบนาทีนะครับ กลิ่นเขาก็จะหายไปนะครับ เจือจางไปเองนะครับ แล้วก็ทำให้พื้นเราเดินแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะเท้านะครับครับ เราก็เทน้ำส้มสายชูลงไปนะครับ ก็ประมาณ สามถึงสี่ช้อนโต๊ะนะครับ แบบนี้ครับ เทผสมไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็เอาผ้ามา ชุบแล้วก็ถูตามปกตินะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่เราใช้น้ำส้มสายชูนะครับ ถูพื้นนะครับ ก็จะ ดูนะครับว่าคราบที่ ทิ้งเหลือไว้นะครับ จากที่เราใช้น้ำยาถูพื้นนะครับ แล้วก็เวลาเราเดินนะครับ ก็จะไม่เหนียวเท้านะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราทำการถูไปนะครับ ก็ จะไม่เห็นเป็นรอยคราบนะครับ แล้วก็เวลาเราเดินผ่านนะครับ ก็จะไม่เหนียวเท้านะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ธนวัฒน์ Channel นะครับนำมาเสนอให้ คุณคุณแม่บ้านนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ